จงเรียงลำดับครับ การประกาศชื่อเดบิวต์ของสมาชิกวง โฟร์อีฟ แต่ละคนให้ถูกต้อง ค่อยๆเรียบเรียงเทปรู้ไหม
พอรู้อยู่ค่ะ
พอรู้คือไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจว่าจะเรียงถูกหมดไหม
โอเค แต่ของสุกี้ครับไม่มีทางเลือกครับย้ำอีกหนึ่งครั้งต้องถูกทั้งหมดเท่านั้น สำหรับ โฟร์ Eyes ที่อยู่ในสตูดิโอครับลอง เรียงลำดับกันดู ตอนนี้มั่นใจอะไรไม่มั่นใจอะไรไหนลองพูดให้เราฟังหน่อยได้ครับสุกี้
ถ้ามั่นใจคนแรกก็คือน้องอาอาย คือน้องมาจากที่กรรมการเลือกมันก็น่าจะเป็นจากเรียงกรรมการเลือก
ครับ อืม
หนึ่งถึงสี่แล้วก็ อีกสี่คนหลังก็จะเป็น จากผลโหวต
ครับ
แต่ว่าน้องไมค์เขา เขาแบบตัวตึงทั้งกรรมการทั้งทางบ้าน น้องตัวตึงคน